วันนี้วันอาทิตย์เข้าแมคโครกันค่ะ แม่อยากได้เนื้อหมู อยากได้เนื้อไก่เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะเผื่อไว้ทำอาหาร พอถึงวันหยุดก็ออกมาซื้อของซะหน่อย แม่ก็แวะมาดูหน่อไม้ฝรั่ง จับแล้วก็ราคาก็แรงอยู่นะคะ ก็เลยมาได้บรอกโคลีบรอกโคลีวันนี้ก็ดูสดแล้วก็ดูใหม่อยู่นะคะ แม่ก็เลยจัดไป1หัว แล้วก็มีแครอทด้วยบรอกโคลีหัวเมื่อกี้ 49 บาท ส่วนแครอท10 บาทเอง 2 หัว แล้วก็แวะมาดูอาหารทะเลค่ะ อาหารทะเลเขาจริงๆที่นี่ก็ค่อนข้างสดเหมือนกันนะคะ แม่ก็ได้ปลาหมึกมา1โล แล้วก็แวะมาดูปลาฮะไม่เอาดีกว่า มาซื้อไข่ดีกว่าค่ะ หลายเบอร์มาก ก็จัดมาเลยค่ะ1แพ็ค นี่ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเป็ดนะคะ พวกเนื้อเป็ดสัดส่วนของเป็ด ช่วงนี้ก็ชอบกินเป็ดก็เลยได้มา1กิโล มาดูปีกไก่ให้ลูกชายค่ะ นี่ ดูเยอะมากๆ มาที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายดีนะคะ นี่คนนี้ยืนอยู่บนรถเข็นเลยค่ะ โตแล้วก็ยังอยากนั่งรถเข็นเพราะขี้เกียจเดินนะคะ และแม่ก็ได้อาหารแช่แข็งก็คือปลาไข่1แพ็คค่ะ นี่ชิมไปตลอดทุกร้าน วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมาก เอาแม่ก็พามาดูกระปุก โอ้โห ช่วงนี้ชอบห่อข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ พอเห็น1แถม1จะพลาดได้ไง ลังเลถือของ ชิ้นนู้นหยิบชิ้นนี้ มีแต่ สิ่งของที่น่าอยากได้เลย เอาไงดี เอาไงดี อยู่มุมนี้ไปหลายนาทีเหมือนกันนะคะ ยืนมองอยู่มีหลายขนาดมาก แล้วก็คือ1แถม1เยอะมาก ส่วนใหญ่แม่จะซื้อ ตอนนี้จะเป็นกล่องที่เป็นแก้วนะคะ เพราะว่าพลาสติกแล้วเวลาเอามาเวฟอันตรายค่ะ แม่ก็เลยเอาเป็นแบบ food grade นะคะ ทั้งซูเปอร์ล็อกทั้งล็อกล็อก1แถม1เยอะเลย เอาไงดี เริ่มกังวล ไซส์นี้ก็อยากได้ ไซส์นู้นก็อยากได้ ได้มาไซส์เล็ก1ไซส์กลาง1ไซส์ใหญ่อีก1ค่ะ <laughs> สุดท้ายแล้วได้มา3แพ็ค รอบนี้ได้มาทั้งหมด6กล่อง
เลย
ดูคนสิคะ เยอะมาก มาเจอบูธที่ให้ชิมอีกแล้วค่ะ แวะค่ะ ให้เจไดชิมก่อนเลย แม่ลืมซื้อหมูก็เลยต้องแวะมาซื้อหมูอีก ตอนนี้ก็รอจ่ายตังค์แล้วนะคะ คนเยอะมากแล้ววันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลย ก็เลยต้องรีบซื้อแล้วก็จะได้กลับบ้าน ไม่ไหวก็คนเยอะแล้วก็อากาศร้อนค่ะ รอจ่ายตังค์แล้ว คนเยอะมากๆก็รอคิวนานนิดนึงนะคะ ส่วนเจ้าลูกชายล่ะคะ ไปหาขนมอีกแล้วค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้สักชิ้น <laughs> พอมาถึงบ้านก็หิวข้าวเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะมีหมูแดดเดียวอยู่นะคะ ก็เลยเอามาทอดค่ะ วันนี้จะตำส้มตำกินกับหมูทอด พอทอดหมูทิ้งไว้แม่ก็มาจัดการปลาสลิดเจ้าเจไดค่ะ เจไดชอบกินปลาสลิด ปลาสลิดที่นี่ก็จะตัวใหญ่ไม่เหมือนที่วันนั้นที่แม่ซื้อที่ท็อปนะคะ ตัวใหญ่เนื้อเยอะ อันนี้จะกิโลกรัมละ 230 ค่ะ แม่ก็ซื้อมากิโลนิดๆนะคะ แม่เอามาตัดพวกหางออกนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเอาไปทอดอะค่ะ มันจะไม่กรอบแล้วก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ แม่ก็เลยมาจัดการตัดออกให้หมดเลย แม่จะตัดออกทุกตัวนะคะ แล้วเราก็จะหั่นบางๆๆแบบนี้ไว้นะคะ แม่ว่าเวลาทอดมันสวยดี แล้วก็เวลาสุกแล้วมันแกะง่ายดีค่ะ แวะมาดูหมูหน่อยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว สีสวยแล้วค่ะ นี่พอแม่ทอดหมูสุกก็พักไว้นะคะ แล้วก็มาทอดปลาสลิดต่อเลยค่ะ ลองชิมดูว่าร้านนี้เป็นไง แต่แม่เห็นเนื้อเยอะดี ก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าร้านนี้ไม่เคยซื้อ ก็ลองซื้อมาดูก็เลยซื้อมาแค่ 1 กิโลนิดๆนะคะ พอทอดหมูเสร็จ ทอดปลาสลิดต่อแม่ก็มาหั่นปลาต่อเลย แล้วก็มาแพ็คไว้ค่ะ แม่จะแยกแพ็คไว้ แพ็คละ 1 ตัวนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเจไดจะกิน 1 ตัวต่อครั้งนะคะ เวลาหยิบออกมาจะได้หยิบง่ายๆ แล้วก็จัดเก็บได้เรียบร้อยด้วยค่ะ นี่ปลาสลิดที่ทอดเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เวลาหั่นออกมาแบบนี้ก็จะสีสวยนี่ แม่จะทอดไฟไม่ค่อยแรงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการต่อเลยค่ะมะละกอของเราค่ะ มื้อกลางวันก็มะละกอแซ่บๆไปเลย อยากกินมาก สับๆนะคะมะละกอซื้อไว้ตั้งแต่วันไปตลาดที่กลับมาจากออฟฟิศนะคะ ก็คือวันศุกร์ค่ะนี่แม่ก็ใส่เตรียมของไว้ตำเลยนะคะพริกแม่จะใส่2อย่างก็คือพริกแห้งกับพริกสดนะคะ ก็รวมๆกันจริงๆแล้วใส่ประมาณสัก 5-6 เม็ดแค่นั้นเองละค่ะ ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ ก็ใส่มะนาวใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่ก็จะใส่เหมือนเดิมค่ะ ใส่2ยี่ห้อไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ตามเอามะละกอใส่เลยค่ะ แม่พากไปลูกก็ตีกลองค่ะ ต้องไม่บอกให้หยุดโอ้โหตีทั้งวันปวดหูมากเลยค่ะ อยู่บ้านเนี้ย ออกไปข้างนอกก็จะดีหน่อยได้พักหู แต่พออยู่บ้านนะคะ ทั้งวันทั้งคืน แล้วแม่ก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ดูสีสันสิคะแซ่บมาก แต่ไม่มีปูวันนี้ แล้วก็ลืมใส่มะกอกด้วย นี่หมูที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็2อย่างแค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็มีผักนิดหน่อย แค่นี้ละค่ะ